มลพิษมันเยอะ ไม่เหมือนตอนเราเด็กๆที่เรามาหาปู่กับย่า สารพัดฝุ่นจากการทำถนนไม่เสร็จสักที ไม่เหลือแล้วค่ะ กลิ่นฝนกลิ่นธรรมชาติที่ เคยเจอตอนเด็ก
แล้วนอกจากเรื่องอุตสาหกรรมมีเรื่องอื่นที่รู้สึกว่า ปลวกแดงเนี่ยมันไม่เหมือนเดิม กับตอนเราเด็ก
ไม่มีปู่กับย่า
ๆอ๋อ แปลว่าถ้าเราเป็นอยู่ตัวคนเดียวเราอาจจะ
อยู่ไม่ได้ ไปที่อื่นเคยลองไปแล้ว ไม่มีความสุข
กลายเป็นประเด็นดราม่าที่มีการวิพากษ์วิจารณ์กันสนั่นโซเชียลเมื่อเพจพรรคประชาชนระยองปล่อยคลิปที่มีการเซตฉากขึ้นมาให้คนระยองมาพูดถึงบ้านเกิดตัวเองซึ่งก็มีทั้งคนที่อยากย้ายหนีไปอยู่จังหวัดอื่นอ้างว่าเพราะความเหลื่อมล้ำรายได้น้อยปัญหามลพิษเป็นต้นขณะที่กลุ่มคนที่ไม่คิดจะย้ายหนีก็ให้เหตุผลที่ต้องจำทนจำใจอยู่เพราะครอบครัวและมีธุรกิจอยู่ที่นี่
เคยคิดจะย้ายไปจากระยองไหมครับ
เคยครับ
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 เคยค่ะ
เคยค่ะ ไม่เคยค่ะ ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยครับ
ไม่เคยค่ะ
ว่าในที่ผ่านมาในพื้นที่ผมเนี่ยมีความเหลื่อมล้ำเป็นอย่างสูงในเรื่องของพื้นที่กับความเจริญ ระหว่างชนบทกับความเจริญในเมือง
อะไรทำให้เคยอยากย้ายจากระยอง
ค่าแรงจบใหม่ของของจังหวัดระยองค่อนข้างต่ำครับเมื่อเทียบกับจังหวัดอื่น มันทำให้การตัดสินใจในช่วงนั้นต้องไปทำงานที่ชลบุรีครับผม
ระยองมันจะไม่เหมือนเดิมแล้วเพราะว่ามันมีโรงงานอุตสาหกรรมมีมันเกิดปัญหาหลายๆอย่างทั้งเรื่อง มลภาวะระยอง คนที่เป็นมะเร็งมาก ในใน สถิติของโรงพยาบาล เราก็ไม่อยากให้ลูกเราอ่ะ มาเป็นมะเร็งอะไรเงี้ย
ในเว็บแรกที่เคยอยาก ก็คือว่า ผมเชื่อว่าทุกคนจะต้องเคยคิดหลังจากที่มีโรงงานระเบิด ล่าสุดเว็บแรกคืออยากให้ออกไปต่างจังหวัดก่อนเพราะว่าเราไม่ไว้ใจจังหวัดระยอง
มลพิษมันเยอะ ไม่เหมือนตอนเราเด็กๆที่เรามาหาปู่กับย่าสารพัดฝุ่นจากการทำถนนไม่เสร็จสักที ไม่เหลือแล้วค่ะกลิ่นฝนกลิ่นธรรมชาติที่ เคยเจอตอนเด็ก
แล้วนอกจากเรื่องอุตสาหกรรมมีเรื่องอื่นที่รู้สึกว่า ปลวกแดงเนี่ยมันไม่เหมือนเดิม กับตอนเราเด็ก
ไม่มีปู่กับย่า
อ๋อ แปลว่าถ้าเราเป็นอยู่ตัวคนเดียวเราอาจจะ
อยู่ไม่ได้ ไปที่อื่นเคยลองไปแล้ว ไม่มีความสุข
ไม่มีความสุขก็เลยรู้สึกว่าอยากจะให้
ที่นี่เป็น safe zone ของออน
อืม
เอ่อโอกาสแล้วก็อย่างอื่นในในที่อื่นๆนะคะมันอาจจะมีมากกว่าที่นี่เนาะ
แล้วการศึกษาของระยองทุกวันนี้นี่คิดว่ายังเป็นเหมือนตอนเราเด็กๆไหมเหมือนว่าเราต้องยังต้องดิ้นรนไปเรียนที่ชลบุรีหรือที่ที่มันเมืองกว่าเหมือนเดิมไหมสำหรับเด็กทุกวันนี้
เอ่อส่วนตัวก็คิดว่ามันก็ยังกระจุกอยู่ในเมืองอยู่ดีอะค่ะหมายถึงในความความพัฒนาความเจริญทางด้านการศึกษาเนาะ พื้นพื้นขอบขอบอาจจะดีขึ้นแต่ก็ยังคงพ่อแม่ทุกคนก็ยังคงอยากได้สิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูก
อะไรทำให้ไม่เคยคิดที่จะย้ายออกจากระยองครับ
ครอบครัวค่ะและญาติพี่น้องแล้วก็พื้นที่ทำมาหากินอยู่ในจังหวัดระยองค่ะ
แล้วถ้าเทียบกับคุณภาพชีวิตอย่างเงี้ยอยากให้ลูกอยู่ที่ระยองต่อไปไหม
จริงๆไม่อยาก จริงๆเอ่อเคยคิดว่า อยากพาลูกมาเรียนที่ชลบุรีอยู่นะคะเพราะว่าที่ชลบุรีโรงเรียนทางเลือกเยอะกว่าในระยองเนาะมีทั้งทั้งนานาชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เกิดที่นี่โตที่นี่ แล้วก็เหมือนที่บ้านอยู่ที่นี่มาทุกคนอยู่ที่นี่หมดครอบครัวอยู่ที่นี่
ทำให้พี่รู้สึกว่าระยองเป็น พื้นที่ที่ปลอดภัย มันประมาณนี้ใช่ไหมแล้ว
ระยองไม่เป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยค่ะ
เพราะอะไร
ทำไมถึงไม่ปลอดภัย
อย่างเรื่องโรงงานระเบิดล่าสุด อย่างเรื่องวินโพเซสล่าสุด มันไม่มีอะไรปลอดภัยเลย บ้านอยู่บ้านค่ายนะคะแต่ว่าบางครั้งก็คิดว่าลมจะถึงบ้านหรือเปล่า
อะไรทำให้ไม่เคยคิดจะย้ายจากระยองครับ
ครอบครัวอยู่ที่นี่ครับ แล้วก็ลูก การเรียนการเดินทางต่างๆแม้แต่เพื่อนฝูงเราก็อยู่ที่นี่ครับ อยากเห็นระยองเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมครับให้มันมี การสาธารณูปโภคที่ดีขึ้นนะครับสุขภาพสำคัญที่สุดนะครับ
อะไรทำให้ไม่เคยรู้สึกอยากย้ายจากระยองครับ
หน้าที่การงานแล้วก็ลูกค่ะ
คือลูกทำให้พี่ไม่อยากย้ายออกจากระยองเพราะอะไร
ใช่ เพราะว่า ลูกเราต้องเรียนที่นี่ ธุรกิจเราอยู่ที่นี่ มันก็เลยทำให้เหมือนกับว่าเรายังจ้องจำใจอยู่ที่นี่
จำใจอยู่ทำไมถึงใช้คำว่าจำใจอยู่อ่ะ
คือมันอยากไปนะ แต่ได้ติดว่าลูก เพราะว่าด้วยความที่เราเห็นระยองมาตลอด มาอยู่ระยองมา ยี่สิบ ปี มันมันไม่ดีไปกว่านี้เลยเหรอ
มันไม่ดีไปกว่านี้เลย
ปัญหาทุกอย่างมันก็ยังเหมือนเดิม เราหวังว่ามันจะดีขึ้น เปลี่ยนหลายๆ นายกเปลี่ยนหลายๆคน มันก็ไม่ดีขึ้นคือมันเหมือนกับมันอยู่ด้วยความเบื่อหน่ายอ่ะ เออหวังหวังไปวันวันหนึ่งรอเลือกตั้งใหม่ก็หวังอีกทีนึง
หลังคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปมีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์กันเป็นจำนวนมากเช่นระยองรายได้ต่อหัวค่าแรงถนนสาธารณูปโภคดีมากยิ่งลุงตู่ทำเอาไว้เยอะมากกว่าทุกสมัยเวลาไปทีไรอิจฉาคนระยองมาก ผมอยู่จังหวัดอื่นแต่เคยไปทำงานที่ระยองและก็มีความสุขดีทะเลสวยสถานที่ท่องเที่ยวเยอะผลไม้มีให้เลือกกินมากมายตามฤดูกาลขอบคุณคนระยองที่ทำอาหารทะเลอร่อยๆให้กินขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้รับจากแผ่นดินที่ชื่อว่าจังหวัดระยองไว้มีโอกาสจะไปเที่ยวระยองสำหรับคนที่ด้อยค่าจังหวัดระยองขอให้ย้ายออกจากจังหวัดระยองได้เลยจังหวัดระยองจะได้สูงขึ้น ขณะที่เพจวันนี้พรรคส้มโกหกอะไรโพสต์ถึงเรื่องดังกล่าวระบุว่าทุกคนคะเพจประชาชนระยองทำคลิปชวนด้อมส้มเลือกตั้งนายกอบจ.โดยสัมภาษณ์ชาวบ้านให้ด้อยค่าระยองอยากย้ายออกเพราะไม่มีความสุขมันเหลื่อมล้ำหนูก็นึกว่าชาวบ้านจริงๆความจริงคือทีมงานสสระยองพรรคส้มมาเล่นละครกันเองมีบีบน้ำตาด้วยนะคะเบอร์รี่มากพวกเธอไม่ลงทุนเลยนะคะจับโป๊ะง่ายมากขณะที่เพจความจริงของระยองโพสต์ข้อความว่าหาเสียงด้วยการด้อยค่าบ้านเกิดแบบนี้หยุดสักทีเถอะครับได้เห็นแคมเปญหาเสียงนายกอบจ.ระยองจากพรรคประชาชนที่เซตฉากสอบถามประชาชนว่าอยากย้ายออกจากระยองไหมแล้วพากันตอบว่าอยากด้วยเหตุผลไม่มีความสุขมีความเหลื่อมล้ำนับว่าเป็นแคมเปญที่ทำลายเกียรติภูมิคนระยองอย่างมากที่สุดคนระยองที่รักบ้านเกิดภาคภูมิใจในประวัติศาสตร์และชุมชนคนที่มีความสุขกับท้องถิ่นแห่งความหวังและความทรงจำที่ดีนี้เขาจะรู้สึกผิดหวังกับแคมเปญของพวกคุณขนาดไหนได้คิดบ้างหรือไม่ก่อนทำยังมีสิ่งที่ต้องพัฒนาอีกเยอะครับสำหรับระยองบ้านเราสิ่งที่ดีอยู่แล้วก็ควรส่งเสริมรักษาสิ่งที่ไม่ดีก็ควรปรับปรุงพัฒนาอย่างสร้างสรรค์ไม่ใช่หาเสียงด้วยการด้อยค่าบ้านเกิดตัวเองหยุดนำเสนอแต่ด้านเดียวหยุดใช้ความขัดแย้งมาหาเสียงสักที
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ